สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องฮักนะอีสานนะคะ มื้อนี้สิมาตอบคำถาม FC ที่เพิ่นถามว่า เป็นหยังเฮาต้องเอาหินแห่ลงใส่โคนต้นทุเรียนเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าสวนเพิ่นจำเป็นต้องลงบ่ ถามว่าจำเป็นต้องลงบ่ เฮาต้องเบิ่งว่าดินของเฮาอะเป็นสภาพใดเนาะค่ะ แล้วเฮาเจอปัญหาใดเนาะ ที่สวนฮักนะอีสานที่ต้องเอาหินแห่มาลงก็เพราะว่ามันเป็นดินทรายเนาะค่ะพี่น้อง มันเป็นดินทราย บัดทีนี้เวลาเฮารดน้ำอะ สิเป็นน้ำหยดหรือว่ามินิสปริงเกอร์อะ น้ำมันจะเซาะลง เซาะลงข้างๆ เพราะว่ามันเป็นดินทราย น้ำมันก็เซาะลงเป็นทางนะคะ หนึ่ง สอง คือดินมันบ่โปร่ง มันเป็นทรายละเอียด ดินมันบ่โปร่ง มันเฮ็ดให้ มันยิ่งเฮารดน้ำมันก็แฮ่งแน่นเนาะค่ะ หินนี่มันซ่อยให้ดินหรือว่าอากาศในดินมีเป็นโพรง เฮ็ดให้มีอากาศในดินเนาะค่ะ สาม ที่เฮาเอาดินใส่ เพราะว่าที่เฮาเอาหินแห่มาใส่เนี่ย เพราะว่าในหินน่ะ มันมีแร่ธาตุอาหารของธรรมชาติเนาะค่ะ ก็สิเป็นเหตุผลหลักๆ ที่เฮาเอาหินแห่มาลงใส่ต้นทุเรียนเฮาเนาะค่ะ สวนใดคันดินดีอยู่แล้ว น้ำบ่มีการเซาะ เฮาก็บ่จำเป็นต้องเอาลงก็ได้พี่น้อง เฮาก็เบิ่งตามสภาพดินของเฮาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปัญหาที่เฮาเจอว่าเฮาเจอปัญหาหยัง แล้วเฮาสิแก้ด้วยวิธีใดเนาะ เพราะว่าแต่ละที่มันก็บ่คือกัน เพิ่นถามมาเฮาก็ตอบไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นหยัง นี่เฮาก็เอาลงเรื่อยๆ ได้สามแถวแล้วพี่น้อง นี่เป็นแถวที่สามที่เฮาเอาดินลง บ่ฮู้ว่าจะพอบ่พอ ถ้าบ่พอก็ต้องหน้าฝนเอาลงบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าหินมันก็หนักเนาะ คันมันถืกน้ำมันก็สิอุ้มน้ำ มันก็สิเฮ็ดยาก เฮาก็อาจสิแค่เอาลงแค่หินพอ แล้วก็หลังหน้าแล้งปีหน้า เฮาจั่งสิเอาลงอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าก็น่าสิได้อยู่ประมาณสี่แถวห้าแถวอยู่ค่ะพี่น้อง หินที่สั่งลงรอบนี้เนาะ เนี่ยต้นเพิ่นก็สดใสดีอยู่ค่ะ พูดถึงว่าสภาพต้น สภาพใบเพิ่นขนาดเป็นหน้าแล้งเนาะค่ะ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ค่ะ จังหวัดอุบลช่วงนี้ก็ฮ้อน ฮ้อนแฮงล่ะพี่น้อง แดดแบบ แดดจัด แดดจ้าเลยแหละ กลางเว็นนะคะ ตอนแลงๆ มาใบเพิ่นก็สินอนแหน่จักหน่อยพี่น้อง แต่ถือว่าโอเคเลยล่ะค่ะ ถ้าเบิ่งเฮาเอาหินแห่มาลงนี่ ถ้าเบิ่งว่าหน้าฝนปีนี้ มาเปรียบเทียบกันเบิ่งว่าพวกที่ลงหินกับพวกที่บ่ทันได้เอาหินลงเนี่ย ความแตกต่างในการเจริญเติบโต หรือว่าเรื่องน้ำเซาะ หรือว่าต้นพันธุ์ ต้นไม้เฮาสิสดใสส่ำใดบ่ส่ำใด เฮาสิมาเปรียบเทียบให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องว่า พวกที่เฮาลงหิน เอาหินลงแล้วกับพวกที่บ่ทันได้เอาหินลงอะ มันสิแตกต่างกันบ่หรือบ่จั่งใด เฮาก็บ่ทันได้ฮู้คือกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคันหน้าฝนมาแหละ เฮาสิได้รู้ว่าความแตกต่างมันเป็นจั่งใดแหน่เนาะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าตามที่เฮาเบิ่งตอนนี้ก็คือ ต้นก็สดใสดีอยู่ค่ะ เฮาเอาหินลงแล้ว เฮาก็เอาฟางคลุมไว้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ